มะเขือของใครนะคะ มีแมลงมาเจาะกินใบแบบนี้นะคะ ใช้รดได้เลยค่ะ นี่นะคะบำรุงดินด้วยนะคะทำให้ต้นมะเขือของเราเนี่ยค่ะติดดอกติดลูกได้อย่างดีด้วยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นพริกนะคะใบหยิกใบงอแบบนี้ก็ใช้รดได้เช่นกันค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะยายปานก็จะพามาบำรุงใส่ปุ๋ยให้กับมะเขือของเรานะคะมะเขือที่ยายปานปลูกใส่กระถางเอาไว้นะคะกำลังจะ ออกดอกเลยนะคะแตกยอดมาออกดอกแบบนี้เลย
มะเขือของยายปานนะคะตอนนี้กำลัง จะเป็นเพลี้ยนะคะและมีแมลงต่างๆนะคะมาเจาะกินใบแบบนี้เลยรูพุนหมดเลยนะคะ แทบทุกต้นเลยค่ะ กำลังจะเป็นเพลี้ยด้วยนะคะที่ยอดเขาเนี่ยค่ะที่ยอดมะเขือของยายปานเนี่ยกำลังจะใบหยิกใบงอใบด่างเลยนะคะ ช่วงนี้แมลงจะเยอะมากเลยที่ยายปานปลูกใส่กระถางเอาไว้นะคะไม่ว่าจะเป็น พวกเพลี้ยมด
จะเป็นกระถางนี้ก็เช่นกันค่ะ เห็นไหมคะพุนหมดเลยใบมะเขือของยายปาน กำลังแตกยอดมานะคะ แตกยอดมาก็ออกดอกแบบนี้เลยค่ะนี่นะคะสูตรง่ายๆบำรุงให้กับต้นมะเขือของเรานะคะใบเขียวใบงามด้วยค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะป้องกันแมลงได้ด้วย เราจะไปดูวิธีทำเลยค่ะ
เราจะบำรุงกันง่ายๆนะคะสิ่งที่เราต้องเตรียมยายปานเตรียมน้ำไว้10 ลิตรนะคะต่อมานะคะก็จะเป็นผงชูรสแล้วก็กาแฟค่ะจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ที่เราหาได้ง่ายๆบำรุงกันง่ายๆกันเลยเราจะไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ยายปานก็จะใช้ผงชูรสนะคะ ใส่ลงไป1ช้อนโต๊ะในผงชูรสนะคะจะมีกรดอะมิโน เร่งรากเร่งการเจริญเติบโตติดดอกติดผลได้ดี
ยายปังก็จะเอาใส่1ช้อนโต๊ะค่ะ
ต่อมายายปังก็จะใช้กาแฟค่ะ
ยายปังก็จะเอาใส่นะคะ1ช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะ ในกาแฟนะคะจะมีไนโตรเจน
ช่วยบำรุงดินทำให้ดินของเราร่วนซุยรากหาอาหารได้ดี ป้องกันพวกเพลี้ยหนอนแมลงต่างๆที่มาเจาะกินใบผักของเราเนี่ยค่ะได้ดีอีกด้วยนะคะเพราะว่าในกาแฟจะมีรสขมและมีกลิ่นฉุนด้วยค่ะ ยายปานจะใช้ กาแฟนะคะคั่วบดละเอียดไม่มีน้ำตาลนะคะ
ก็จะเอาใส่1ช้อนโต๊ะ นะคะ คนส่วนผสมนะคะให้ละลายให้ดีค่ะ สูตรนี้นะคะใครจะฉีดพ่นก็ได้นะคะหรือจะเทราดรดทางดินก็ได้ค่ะ ให้เข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปรดกับพืชผักของเราได้เลยค่ะ รดได้กับพืชผักทุกชนิดนะคะสูตรนี้ทำง่ายๆค่ะบำรุงกันง่ายๆเลย นี่นะคะมะเขือของใครนะคะ มีแมลงมาเจาะกินใบแบบนี้นะคะใช้รดได้เลยค่ะ นี่นะคะบำรุงดิน ด้วยนะคะทำให้ต้นมะเขือของเราเนี่ยค่ะติดดอกติดลูกได้อย่างดีด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระถางนี้นะคะใช้รดได้เลยค่ะเหมาะมากเลยนะคะที่เราปลูกพืชอยู่ในกระถางเนี่ยค่ะมะเขือพริกนะคะ
ยายปานก็จะใช้รดนะคะ อาทิตย์ละ2 ครั้งค่ะ
นะคะมะกรูดมะนาวรดได้หมดเลยนะคะสูตรนี้ค่ะ
มาดูพริกของยายปานต้นนี้นะคะใบหยิกมากเลยนะคะแต่ดอกนี้ออกเต็มต้นเลยค่ะ ยายปานใช้รดไปนะคะ 3-4 ครั้งแล้วค่ะ ดอกไม่ร่วงด้วยนะคะ ยายปานก็บำรุงเอาไว้ นะคะใช้รดได้เลย นะคะ ติดดอกติดลูกได้อย่างดีเลยค่ะดอกไม่ร่วงนะคะ แต่ก่อนต้นพริกของยายปานต้นนี้นะคะ ใบหยิกมากเลยนะคะเนี่ยค่ะใบหยิกแบบขนาดนี้เลย อันนี้ยังไม่หายดีนะคะ ยายปานก็ใช้กาแฟนะคะ กับผงชูรสของเราที่เราหาได้ง่ายๆนี่แหละค่ะ ใช้รดบำรุงเอาไว้นะคะ ติดลูกด้วยค่ะ เห็นไหมคะ ดอกไม่ร่วงด้วยค่ะ มาดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่ยายปานรดเอาไว้นะคะ ลูกดกเต็มต้นเลยนะคะ แต่ใบพริกนะคะก็ยังหยิกอยู่นะคะ แต่ดอก ไม่ร่วงนะคะ ลูกเต็มต้นเลยค่ะ เราปลูกแบบปลอดสารพิษนะคะ ถ้าเกิดเราใช้รดบ่อยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเพลี้ยพวกแมลงต่างๆก็จะหายไปเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือพริกนะคะ พริกของใครนะคะ มีอาการแบบนี้ก็ลองใช้รดดูแบบที่ยายปานรดเนี่ยค่ะ
บำรุงกันง่ายๆนะคะ ป้องกันแมลงด้วยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะบำรุงให้พืชผักของเรานะคะ เจริญเติบโตได้ดี ไม่ว่าจะเป็นมะเขือพริกนะคะ เหมาะมากเลยที่เราปลูกเอาไว้ในกระถางเนี่ยค่ะ หรือว่ามีแปลงเล็กๆนะคะ ลองไปบำรุงดูนะคะ สูตรนี้นะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ปานปลูกผักขอขอบคุณ สวัสดีค่ะ